สวัสดีครับ เจอกับสำราญบ้านนานี่อ้าววันนี้มาแวะตลาดนัดวัดโคก ขอกินเกาเหลาร้านเก่าเจ้าประจำหน่อยวันนี้ ชื่อร้าน หิ้งเพ้งร้านหิ้งเพ้งเปิดเปิดพิสดาร ร้านหิ้งเพ้งเปิด พิสดาร มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อมีทั้งอาหารตามสั่งร้านเล็กๆอยู่เนี่ยมีน้าคนเดียวผู้หญิงคนนี้ แต่กับข้าวเขาอร่อยนะเขาทำเนี่ยผมมาแวะ ก็หลายรอบแล้วล่ะ นี่คือบริเวณตลาดนัดวัดโคกแต่ตอนนี้มันมันเริ่มซาแล้วล่ะ นู้นร้านไส้กรอกก็อยู่ตรงนู้นร้านไส้กรอกอืมนั่นนะ คือร้านไส้กรอกที่มีแก๊ป อ่าที่มีแก๊ป เสื้อสีเขียวๆนะ ส่วนนี้คือหน้าตาของเกาเหลานี่หน้าตาของเรา นี่เพิ่งมาเลย มาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลย นี่ครับเกาเหลาเกาเหลา เกาเหลาเรา ตายสำราญเลยนี่ ถ้วยละ ห้าสิบบาท กินหมดนี่ก็พอแล้ว ข้าวไม่ต้องกินละ ขึ้นบ้านอาบน้ำนอน เนี่ย โอ้ยดูลูกชิ้น ลูกชิ้นเป้งๆได้กี่ลูกดูดินับดูดิ เหลาเนื้อเหลาเนื้อเหลาเนื้ออืม ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้โอเคครับอืม